สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาอธิบายข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ สัก ห้า นาทีนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลในการที่ผมสมัครเข้ามาแล้วก็ใช้งานฟรีตรงนี้นะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ หก วันนะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ก็คูณไปที่ สามสิบห้า บาทนะครับ สาม ศูนย์จุดสามหนึ่ง คูณ สามสิบห้า ครับ สิบ บาทนี้ถือว่าน้อยนะครับ แต่เราไม่ได้ลงทุนนะครับ เราไม่ได้ลงทุน เราคิดว่าเราไม่ได้ลงทุน เราสมัครฟรีนะครับ แล้วก็เล่นฟรี โพสต์ฟรี พวกปกติเราก็ทำอยู่แล้วนะครับ นั่นเท่ากับว่าเราได้กำไรใช่ไหมครับ อ่า อันนี้สำหรับคนเล่นฟรีนะครับ ทีนี้มาพูดถึง ทำไมต้อง Active นะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้เลยครับ ให้เห็นชัดๆ ถ้าวันนี้ผมไม่ตัดสินใจ สี่ร้อย บาทนะครับ ในระยะเวลาที่ หก วันเนี่ยครับ ผมสมัครมาเนี่ย ในระยะเวลา หก วัน ถ้าผมไม่ตัดสินใจ สี่ร้อย บาทนะครับ คนทั้งหมดเหล่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ จะข้ามผมไปหมดเลย ผมจะไม่มีสิทธิ์รับรายได้ หรือจะไม่สามารถสร้างโครงสร้างแบบนี้ได้เลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงควร Active ไว้ที่ สี่ร้อย บาทก่อนครับ ง่ายๆเลย สี่ร้อย บาทคุณจะได้อะไรครับ คุณจะได้อยู่ตรงจุดเนี้ยเหมือนที่จุดที่ผมอยู่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆสร้างนะครับ เพราะคนติดตัวเนี่ยได้แค่ สาม คน ที่เหลือเนี่ยก็ต้องโยนลงไปข้างล่างหมดนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย คือจุดที่มีสีเขียวนะครับ คือคนที่ผมสมัครเข้ามานะครับ คนที่ผมสมัครเข้ามา หนึ่ง สอง สาม พอเสร็จแล้วผมต้องโยนไปคนนี้นะครับ เพราะว่าคนนี้ อ่า คนนี้เขาแนะนำมา สองคนนี้นะครับ เขาแนะนำมา อ่า ผมโยนไปคนนี้ อ่า คนนี้เขาแนะนำมาคนนี้ อ่า ผมก็ต้องโยนไปคนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติคนต่อไปที่ผมได้ทำไง ผมต้องโยนไปคนนี้ครับ อ่า แล้วอีกคนนึงล่ะ ผมก็ต้องโยนไปตรงนี้ อีกคนนึงผมต้องโยนไปตรงนี้ คนนึงผมต้องโยนไปตรงนี้ นั่นหมายถึงว่าคนนี้ก็เข้ามาก็มีคนที่ผมโยนลงไปแล้ว นั่นรายได้เขาก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ตามแผนการตลาดที่มีนะครับ นั่นถ้าสมมุติวันนี้ใครที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วยังไม่ตัดสินใจนะครับ รับรองคนเหล่านี้จะเลยไปเลยครับ พลาดไปเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือข้อมูลที่ผมจะอธิบายในวันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปตัดสินใจดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณครับ